ลักษณะของคนที่คบซ้อนดูได้ไม่ยาก สังเกตได้จาก 5 พฤติกรรมนี้ 1. คนที่มามาหายหาย ก็คือไม่มีความสม่ำเสมอในความสัมพันธ์ เหมือนคุยเล่นๆ มันจะสังเกตได้ไม่ยากเลย เพราะถ้าเขาจริงใจกับเรา เขาจะติดต่อ เขาจะอยากคุยกับเราทุกวัน และถ้าช่วงไหนที่เขาไม่ว่าง เขาก็จะบอกก่อน ก็คือเราจะรู้เรื่องราวชีวิตเขาอยู่ตลอด ว่าเขากำลังทำอะไร ไม่ใช่หายไปเป็นวันแล้วค่อยมาบอกว่าไม่ว่าง ถ้าคนที่คุณกำลังคบอยู่ เขามีพฤติกรรมแบบนี้ ให้คิดไว้ก่อนเลยว่า เขาอาจจะคบซ้อน 2. ปากบอกว่ารักแต่กลับไม่เคยดูแลอะไรเลย เขาจะพูดคำหวานกับคุณ บอกรักคุณ แต่ไม่เคยดูแลอะไรคุณเลยสักอย่าง การกระทำของเขามันสวนทางกับคำพูดมาก ปากบอกว่ารักมาก แต่ไม่เคยสนใจว่าชีวิตในแต่ละวันคุณจะเป็นยังไง หรือคุณเจอเรื่องแย่ๆอะไรมาบ้างในวันนี้ เขาก็ไม่เคยถาม เพราะถ้าเป็นคนรักกันจริงๆ เขาก็จะต้องอยากรู้เรื่องราวชีวิตของคุณ อยากช่วยแบ่งเบาปัญหาคุณ แต่ถ้าเขาไม่ได้อยากรู้อะไรเกี่ยวกับคุณเลย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังคบเผื่อเลือก ถ้าเจอใครที่ดีกว่า เขาก็คงเลือกคนนั้น 3. ไม่เคยพูดถึงเรื่องอนาคต ถ้าคุณกับเขาคบกันมานาน แล้วเขาไม่มีความชัดเจนในเรื่องอนาคต คุณก็ลองถามเขาดูว่า อนาคตจะวางแผนกันยังไงบ้าง จะแต่งงานกันตอนไหน มีครอบครัวตอนไหน ถ้าเขาแสดงท่าทางหงุดหงิด หรือตอบบ่ายเบี่ยงไปเรื่องอื่น ก็แสดงว่าเขาอาจจะไม่ได้จริงจังกับคุณ อาจจะคบคุณเล่นๆ หรือเขาอาจจะคบหลายคน ก็เลยยังไม่อยากจะลงเอยกับใคร 4. คุณคบกับเขาแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเลย หรือบางครั้งชีวิตอาจจะแย่ลงกว่าเดิมด้วยซ้ำ ก็คือเขาจะไม่ support คุณ ไม่ช่วยเหลือคุณ ไม่อยากมีส่วนร่วมกับอะไรก็ตามที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น เห็นคุณลำบากเขาก็เมินเฉยต่อความลำบากของคุณ ถ้าคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้เขามีลักษณะแบบนี้ ก็ให้คิดไว้เลยว่า เขาอาจจะกำลังแอบคบใครอยู่หรือเปล่า เพราะคนเราถ้ารักกันจริง เขาจะต้องช่วยเหลือกัน เห็นอีกฝ่ายลำบากก็จะต้องอยากช่วยให้อีกฝ่ายมีชีวิตที่ดีขึ้น นี่สิถึงจะเรียกว่าคนรักกันจริงๆ แต่ถ้าไม่เคยได้สิ่งเหล่านี้จากเขาเลย นั่นก็อาจจะหมายความว่า เขาอาจจะกำลังคบซ้อนอยู่หรือเปล่า 5. คำถามที่มันลึกซึ้งเกินไป เขาจะไม่ตอบ เขาจะหงุดหงิดเวลาที่คุณถาม เพราะเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรที่มันลึกซึ้งกับคุณขนาดนั้น ก็เลยไม่รู้จะตอบอะไร หรือบางทีเขาอาจจะจำไม่ได้ว่าเคยสัญญาอะไรไว้กับคุณ ก็เลยเลือกที่จะไม่ตอบ เปลี่ยนเรื่องคุย เปลี่ยนประเด็น และก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลย ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ ให้คุณรู้ไว้เลยว่า คนรักกันเขาจะไม่ทำแบบนี้ ถ้าเขาจริงใจกับเราไม่ได้คบคนอื่นอยู่ ก็ต้องคุยกันได้อย่างตรงไปตรงมา ทำให้คนรักของตัวเองมั่นใจ ไม่ใช่ปล่อยให้คำถามมันค้างคาแบบนี้